นี่เป็นไงเมนูหน้าหนาว สะเดาน้ำปลาหวาน โอ้โหเป็นไงเสียง น้ำมันกำลังแบบหยดลงเตาถ่านอะไรประมาณนี้โอ้โห ทุกคนเสร็จเรียบร้อย น้ำปลาหวานของเรา น้ำพริกปลาหวานแล้วก็สะเดา
ปลาดุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาบ้านแม่นะแม่มาทำอะไรแม่จะทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
น้ำพริกสะเดา
น้ำพริกสะเดานะทุกคนตอนนี้ย่างปลาดุกอยู่ตรงนั้นแล้วก็แม่กำลังเจียวหอมแดง
เจียวหอม
เจียวหอมแดงอันนี้เป็นสูตรของแม่ตุ๊กนะ บ้านอื่นทำยังไงไม่รู้นะบ้านนี้ทำแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่ใส่อะไรลงไปบ้างนะคะไปมาดูกัน
เจียวหอม
อันนี้
พอซุกใส่กระเทียมไปหน่อย
ใส่กระเทียม
หัวหอมเหลืองใกล้เหลืองๆก็ใส่กระเทียมเข้าไปมันจะได้เหลืองพร้อมกัน พอใกล้เหลืองแล้วใส่เกลือไป ใส่เกลือไปนิดนึงให้มันกรอบ
อันนี้เรายังไม่ได้ใส่เกลือนะเพราะมันยังไม่เหลืองค่ะ
ยังต้องให้มันใกล้ๆเหลืองหน่อยนึงก่อน
นี่อันนี้แม่บอกเคล็ดลับนะ เวลาย่างปลาเนี่ยเอาตะไคร้เนี่ยมาลอง
วาง ไม่ให้มันติด
ไม่ให้มันติดตะแกรงนะทุกคน มันจะมีแบบกลิ่นหอมด้วย แม่หมักใส่อะไรมั่งนะ
ใส่ซอสน้ำมันหอยผงรสดี
ซอสน้ำมันหอยผงรสดีไม่ได้ใส่น้ำตาลนะทุกคนเพราะว่าเราจะทำน้ำพริกปลาหวานมันหวานอยู่แล้ว
แค่นั้นอะ ไม่ได้ใส่เกลือ
แต่ปกติแม่ก็ไม่ใส่น้ำตาล อันนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรนะหน้าสะเดาใช่ไหมแม่เราได้สะเดามา
หน้าสะเดาใกล้ใกล้สิ้นปีสะเดาออก
ใกล้สิ้นปีสะเดาออกเยอะ ไหนอะไม่อันไหนอะสะเดาแม่เขาลวกไว้ มีคน เขาจะเอาสะเดามาขายหรือแม่ไปซื้อมานะแม่ไปซื้อคลองเตยมาเอา
ไม่เขาเอามาขายให้ที่หน้าบ้าน มีสะเดามาเก็บไปนาน
อ๋อนี่สะเดา ทุกคน สะเดามันค่ะ
สะเดาขมอร่อย
สะเดาขมอ่ะ
สะเดามันไม่อร่อย
อันนี้แม่ลวกแล้วลวกน้ำไว้แล้ว
ลวกแล้วเข้าตู้เย็นไว้มันก็เลยเป็นสีอย่างนี้
เนี่ยใครชอบนะแบบสดหรือแบบลวกก็ตามใจนะช่วงนี้หน้าสะเดานะเรามาบอกสูตรน้ำปลาหวาน
ถ้าคนต่างจังหวัดเขาจะไปย่างไฟแล้วมากิน
คนต่างจังหวัดเอามาย่างไฟมันจะ ทำไมมันหอมเหรอมันจะออกกลิ่นหอมกลิ่นขมใช่ไหม
ไม่รู้เขาคนแก่ก็ชอบใส่เกลือไปหน่อยนึงให้มันกรอบ
แบบใครอยากกินใครอยากลองทำกินเองก็ลองทำตามได้เลยนะอันนี้แบบทำมานานมากแบบทุก แบบตั้งแต่เด็กแล้วอะ ที่บ้านทำ ตั้งแต่รุ่นยายทวดแต่รุ่นแม่ แต่แม่ออยไม่เคยทำกินอย่างเดียว ทำไม่เป็น เราเจียวกระเทียมหอมแดงนะเหลืองพอออกเหลืองก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือไปแล้วพอ
แม่ใส่เกลือไปละ เนี่ยมันจะออกประมาณนี้นะทุกคนไม่ได้แบบเหลืองแบบเหมือนกระเทียมเจียวนะ
เดี๋ยวมันจะออกมาเหลืองเดี๋ยวมันจะออกมาเหลืองข้างนอก
ประมาณนี้เราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน
ถ้าให้มันเหลืองในกระทะแล้วมันขึ้นมามันจะไหม้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ แม่ก็ใส่พริกแห้งลงไป ประมาณกี่เม็ดไม่รู้อะ7 เม็ด 7-8 เม็ดใส่เข้าไปเถอะทุกคน
ใส่ไปอยากกินแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น หมูดับตับไหม้เคี้ยวเป็นเม็ด
อันนี้เราตำหรือเราโรยหน้า อ๋อโรยหน้า
โรยโรยโรย
อ๋อเวลาเราขาย
กัดแก้ม
โอเคเวลาที่เขาขายอะทุกคนแล้วเขาโรยบน
ไข่
หน้าขั้นตอนต่อไปเราใส่น้ำมันนะทุกคน
กระทะ หั่นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
อันนี้นะ น้ำตาลมะพร้าวอ่ะ ใส่ลงไปเลยโอ้ยดูปลาดุกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ในตู้เย็น
ครัวจะไหม้แล้วครัวจะไหม้แล้ว นี่เราทำกินนะทุกคนเราทำกินก็ประมาณนี้นะ
ครัวนี้ไม่ได้
ไม่มีปริมาณโดยสังเขปกะเอา
กะเอา
กินเอง
กินเอง
ไม่มีเราต้องกี่ขีดกี่ขีด
ไม่มีกรัมไม่มีอะไรบอกนะทุกคนก็คือเราจะมาบอกให้รู้ว่าใส่อะไรบ้างเท่านั้นเองนะทุกคนก็ไปกะเอาแล้วก็ไปชิมรสชาติเอา โอ้ย ใส่น้ำไปหน่อยค่ะแล้วก็เคี่ยวต่อ
ไม่ให้น้ำตาลมันไหม้
โอ้ยเสียง
น้ำไม่นี่ไปกินกับอะไร
น้ำหน่อม่วง
ไม่ใช่ ไข่ลูกเขย
เอาเหรอไข่ลูกเขย
แบบเดียวกันเลย
ปรุงอย่างนี้เลยเหรอ
แบบเดียวกันเนี่ย
แบบเดียวกันเลยอ๋อสูตรน้ำไข่ลูกเขยนะทุกคนใส่น้ำไอ้นี่ด้วยเหรอมะขามเปียกเหมือนกัน
เหมือนกันสูตรนี้เลยเนี่ยวันนั้นแม่ก็ทำไข่ดาว
สูตรนี้เลยอ่ะ
เอาไป
ไข่ดาวลูกเขยค่ะ เมื่อกี้แม่ใส่ มะขามเปียกนะทุกคนอันนี้แม่คั้นไว้ มะขามเปียกน้ำปลา อันนี้อะไร
ผงนัวหน่อยหนึ่ง
ผงนัว ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็ใส่ให้มันนัวๆ
เคี่ยวให้มันข้นๆหน่อย
เนี่ยให้มันเดือดแบบนี้ทุกคนให้มันเดือดอย่างนี้เลย ชิมให้มันเป็นออกรสอะไรหวาน หวานเปรี้ยวใช่ไหม หวานเปรี้ยวเค็มนิดนึง มันจะออกหวานก่อนนะทุกคน
นะคะน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานคล้ายๆสูตรน้ำปลาหวานออกหวาน หวานเปรี้ยวนิดๆแล้วก็เค็มหน่อยๆปลายๆเนี่ยทุกคนก็ชิมเอาแล้วกันชอบแบบไหนแต่ว่าน้ำปลาหวานเนาะมันก็ต้องหวานหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกินกับสะเดา
หวานเค็มเปรี้ยว
โอ้อยากกิน พอแม่บอกมีสะเดารีบมาเลย <laughs> รอมันเดือดแบบนี้นะทุกคน
เปรี้ยวไปหน่อย
นะแม่ใส่มะขามเปียกเยอะมันเปรี้ยวไปหน่อยแล้วต้องเอาหวานนะแล้วก็เติมน้ำตาลไป อย่าลืมนะทุกคนปลาดุกย่างเนี่ยย่างแบบเตาถ่านนะเอาตะไคร้มาลองแบบนี้นะ ไม่ติด
หนังออกมาสวยเลย
หนังก็จะสวยทำขายได้นะทุกคน เนี่ยโอ้ยสวยสวยสวยโอ้เนี่ยสวยโอ้น่ากินมาก
ดูสวยไม่สวยเลย
<laughs> อันนี้แม่ซื้อมาเท่าไหร่นะ3ตัวเท่าไหร่
6 ตัว 50
6ตัว50 บาททุกคน6ตัว50 บาท คิดดูเขาขายกำไรเท่าไหร่เนี่ย <laughs> แม่ซื้อ6ตัว50ของเตยใช่ไหม
โลละ50 บาท
ของเตยป่ะ ซื้อตลาดของเตย เสร็จแล้วทุกคนน้ำปลาหวานกินกับสะเดากับปลาดุกย่าง ใส่หอมแดงกับกระเทียมที่เราเจียวไว้แล้วก็พริกทอด นี่ <laughs> โอ้โหน่ากินน่ากินตอนนี้ปลาดุกของเรากำลังได้ที่
ปลาดุกกำลังซ่าอยู่ซ่าซ่าละซ่า
โอ้โหเป็นไงเสียง น้ำมันกำลังแบบหยดลงเตาถ่านอะไรประมาณนี้โอ้โห <laughs> ทุกคนเสร็จเรียบร้อย น้ำปลาหวานของเรา น้ำพริกปลาหวานแล้วก็สะเดา
ปลาดุกย่าง
รอปลาดุกย่างก่อนนะทุกคนนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะปลาดุกย่างของเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่โอ้โห น่ากินมาก นี่ฮะ เป็นไงเมนู หน้าหนาว โอ้โห
เรียบร้อยค่ะ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ชุดในชุดของเราก็จะมีน้ำปลาหวานนะคะน้ำปลาหวานสะเดาต้มไว้แล้วแล้วก็ปลาดุกย่างโอ้โหงานนี้แซ่บๆทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมสะเดากันนะคะทุกคนน้ำปลาหวานสะเดา
ค่ะ
อุ้ย
โอ้ยร้อน
ที่ร้อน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  ร้อนออย
ข้าวร้อนนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงร้อน
โอ้ยร้อนจี่อะ โอ้ยร้อนว่ะโอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ย
ร้อน
ร้อนจริงๆออยร้อน
เอามันเพิ่งขึ้นมาจากเตา เอากระเทียมเอาหอมแดงไปด้วยกิน
ใช่โลกแล้วขม
เฮ้ยร้อนนะ
งานวันเด็กปี 2025 ของช่องบูมเมอแรง
เฮ้ย
ช่องบูมเมอแรง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
ฟิน
ฟิน อ่ะ โอเคตักข้าวกินได้เนี่ยอ่ะทุกคนทำก็ประมาณนี้นะ
เออเห็นไหมพอสะเดาลวกแม่งขม
ใช่ไหมต้องกินสะเดาสด
ขม อืม
อ่ะ
ขมปี
จริงๆอ่ะจริงๆป๊าป๊าชอบกินแบบสดไงไม่ต้องลวกอันนี้แม่เขาลวกไว้แล้วก็เลยต้องกิน <laughs> ถ้าไม่กินเมื่อกี้บอกว่าอะไรถ้าไม่กินแม่บอกว่าอะไรงวง
ไปซื้อเอาเอง
ไปซื้อเอาไว้
แม่
เราก็เลยต้องกินนะทุกคน
จำใจกิน
เดี๋ยวแม่บอกว่ามึง
แม่ แม่แม่งบอกให้ไปซื้อเอาเอง
แม่บอกจะกินไม่กินไม่กินไปซื้อเอาเองไป อุตส่าห์ทำไม่กินแล้วยังเรื่องมากอะไรประมาณนี้
ร้อนเว้ย เว้ย ร้อนเว้ย
เอ้ยร้อน ไปตักข้าวกินดีกว่าเรา
อ๋อ โอ้ยร้อนเว้ย
โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย ข้าวกำลังร้อนๆเลย
อืมนี่ก็ร้อนจีอ่ะ
กินกับข้าว ทุกอย่างร้อนหมด อ่ะ น้ำยาใหญ่ใครชอบกินสะเดาน้ำปลาหวานเนี่ย ไม่อยากซื้อกินอะทำอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
ชอบนะแต่ชอบกินดิบ
เออยายชอบกินดิบๆ
ใช่ ก็อยู่ตอนที่อยู่กับยายก็กินแต่ดิบๆเนี่ยแหละ
เอออ่ะ ลองกินดูทุกคนอร่อยสะเดาช่วงนี้สะเดาเยอะ อ่ะไปแล้วทุกคนไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง zapzaa56 เลยนะคะนี่ต้องกินกับพริกทอดด้วย นั่นแหละไม่นั่นแหละกินเข้าไปเลยเออเอาไปเลย นั่นแหละ เผ็ด เผ็ด ไปกินข้าวกันบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ